สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับ วันนี้เรามาติดตั้งชุดปั๊มน้ำนะครับ1แรงครับ ท่อออก2นิ้วครับผม อันนี้หย่อนปั๊มลงไปที่20 เมตรนะครับ น้ำอยู่ที่ประมาณ11 เมตรนะครับตอนนี้ ครับผมเป็นท่อ2นิ้วบ่อ4นิ้วครับผม ครับ น้ำเต็มท่อนะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าอยู่ครับผม ชุดนี้ใช้แผงโพลี330 วัตต์นะครับ จำนวน3แผงครับผม ใช้3แผงครับผม มาดูไฟตอนนี้ครับ ตอนนี้นะครับไฟอยู่ที่770 วัตต์ครับผม ไม่ค่อยมีแดดนะครับแต่ว่า ผลิตไฟฟ้าได้ เต็มกำลังปั๊มครับ โวลต์อยู่ที่100นะครับ100 โวลต์ กระแสที่ 7.8 แอมป์ครับผมถือว่า แรงนะครับ ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ฝนตกครับผม แดดไม่จ้านะครับ แผงโพลีก็ทำงานได้ดีครับผม 8.7 แอมป์นะครับ ตามสภาพอากาศครับ น้ำก็ออกเต็มท่อครับผม700 วัตต์นะครับ ครับ น้ำที่11 เมตรนะครับตอนนี้ น้ำยังขุ่นอยู่ครับ ถ้าใสแล้วก็จะแรงกว่านี้นะครับ เต็มท่อ วันนี้เรามาติดตั้งที่บ้านน้องเดินนะครับเนาะ บ้านน้องเดินตำบลนะครับ
ตำบลบ้านพึ่ง
ตำบลบ้านพึ่งนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผม สนใจติดต่อนะครับร้านนครโซล่าเซลล์ 0885153833 ครับ ติดตั้งชุดปั๊มน้ำชุดไฟฟ้านะครับ โซล่าเซลล์ครบวงจรครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ